เข้ามาข้างในนี่เข้าได้
เข้ากะ
เอาเลยครับ
ปีให้ดูสักหน่อยหนึ่งก่อน เพราะว่าบ้านนี้คือคือมาไล่ไล่ไล่มาตรงเอ่อบ้านที่หรือให้ให้เห็นสภาพแค่นั้นแหละอันนั้นน่ะเป็นบ้านบ้านที่เป็นบ้านเช่าแต่ไม่มีคนมันโล่งเฉยๆบ้านหลังเนี้ย เออ
คนอยู่ละเปิ้ลมาสร้างคนเดียว
โรงโรงงานขนมปังนี่คือ
เปิ้ลมาแปลง
หลังอะเออเจ๊เจ๊เจ๊สว่างนะกะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ
เออ
ก็ต้องรื้อออกเปิ้ลก็เลยบอกว่าอันนี้รื้อแค่นี้ก่อน
คือคือพี่พี่เอาท่านลาดมาเดิน
ค่ะ
คืออย่างนี้
ไม่ขอไอ้อันนี้ยัง อันนี้รื้อเสร็จยัง
อันนี้เดี๋ยวเขาต้องรื้อหลังน้ำก่อนเพื่อ
วันนั้นมาได้ฝนมันตกก็เลยได้ดูว่าแค่ตรงนี้ เนี่ยไม่เห็นเลย เอาตรงนี้น่ะรู้แล้ว คือคือมันมีมันมีฝั่งสองฝั่งคือฝั่งเดิมเนี่ยคือแต่ว่าถ้าตรงกลางมันก็โอเคได้ตรงนี้แล้วมันเป็นของใช่แต่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยคือคือเห็นเลยว่ามันมีน้ำคลอง
คณะถามเจอคนอยู่ไง
เราต้องแบ่งทีมไปที่แม่ออนอ่ะ อ๋อ น้องต้องไปเรือมา
คือคือบ้านเขาสร้างคร่อมอยู่แล้วน้ำมันอยู่ตรงโน้นพอมันอินเวสไอ้เรื่อง.